กูรูทางการตลาดของโลกปรมาจารย์ ไอ้ปีเตอร์ดักเกอร์เนี่ยสุดยอดของโลกที่เขายอมรับเขาบอกธุรกิจเครือข่ายที่ดีมีเจ็ดอย่าง เขาบอกที่หนึ่งต้องมี company ที่มั่นคงบริษัทที่มั่นคงเราจะเลือกทำ เอ็ม กับใครเนี่ยต้องเลือกบริษัทที่มั่นคง อันที่สองบอกต้องมี Product ที่ดีมีความแตกต่าง ไม่มีคู่แข่งได้ยิ่งดีเลย อันที่สามเนี่ย plan คือแผนรายได้ แผนรายได้ต้อง เป็นธรรมและคุ้มค่าผมถามบริษัทเขาเลยคุณจ่ายเท่าไหร่ ไม่ได้แปลคุณจ่ายเยอะผมดีใจนะผมกลัวคุณเจ๊ง ถ้าคุณจ่ายพอดีพอดีที่มีมาตรฐาน บริษัทต้องอยู่ได้จะได้พัฒนาสินค้าใหม่ๆออกมาได้อีกพัฒนาธุรกิจไปได้แล้วคนทำงานก็อยู่ได้อย่างเหมาะสม ผมเรียกว่าแฟร์คือเป็นธรรมและคุ้มค่า อันที่สี่เทรนด์ ปีเตอร์ดักเกอร์บอกว่าต้องมีเทรนด์แนวโน้มสินค้าต้องเป็นสินค้าขาขึ้นนะอย่าไปทำสินค้าขาลงเหนื่อยตาย เห็นด้วยไหมฮะ แล้วเอาสินค้าขาขึ้นต้องเป็นแนวโน้มตลาดกำลังต้องการในปัจจุบันและอนาคต อันที่ห้าบอก timing จังหวะ ต้องเลือกจังหวะดีนะ ไม่จะเข้าไปตอนเขาอิ่มตัวหมดแล้วโอ้โหเหนื่อยเลย จริงไหมฮะ แต่เราไปเข้าตอนที่เขากำลังเริ่มต้นเนี่ยมันดี ทีมอันที่หกก็บอกต้องมีทีมดี มิสเตอร์คาวเน้นเสมอว่า dream team นะฮะต้องมี dream team ต้องมีทีมดีมีผู้นำดีมีทีมงานที่มีประสบการณ์ อันที่เจ็ดมี management ที่ดี ต้องมีระบบการบริหารจัดการที่ดี อันนี้ก็เจ็ดอย่างที่ ปีเตอร์ดักเกอร์บอกไว้พอประชุมด้วยอะไรด้วยก็เริ่มสนใจ นะครับจนสุดท้ายผมก็เลยบอกว่าผมเลือกทำไมผมเลือกเขานะครับ หนึ่ง บริษัทเขา ยาวนานถึงแปดสิบเจ็ดปี ผมว่าบริษัทไหนถ้ามันอยู่ได้ถึงเกินห้าสิบปีเนี่ย ไม่มั่นคงไม่รู้จะพูดยังไงนะ อันที่สองก็มีสินค้านวัตกรรมที่ไม่มีคู่แข่งเป็นเทคโนโลยีนาซา วันนี้ไม่มีองค์การใดมีงบประมาณในการทำวิจัยและพัฒนาที่ใหญ่สุด มากกว่านาซาไม่มี นะครับเพราะนาซาทำเรื่องวิจัยเกี่ยวกับโลกทั้งหมดเลยนะฮะว่าจะเป็นไงมนุษย์ต่อไปจะเป็นอย่างไร นะครับไม่มีคู่แข่งแน่นอน นะฮะ ที่สามแผนรายได้ดีเป็นธรรม นะฮะทั้งทีมงานและบริษัท ผมไม่กลัวเรื่องแผนเลยนะเวลาใครถามแผนมันไงอย่าไปสนใจมันเลย เราสนใจบริษัทสนใจผู้นำสนใจผู้บริหารถ้าเขาเป็นคนที่ทำงานได้ดีเขาต้องทำให้มันดี ถ้าเขาตัดสินใจลงทุนเมื่อไหร่ในเมืองไทยเนี่ยเราจบ ที่เหลือเรากล้าทำตลาดสินค้าสุขภาพเป็นแนวโน้มแน่นอนโลกวันนี้กลัวแก่กลัวตายกลัวไม่สวยกลัวไม่หล่อทั้งนั้นแหละเพราะถ้าทำสินค้าพวกนี้ทำสินค้ากับคนมีรายได้ดีเพราะเศรษฐกิจ ขึ้นลงมีปัญหาไหม มีปัญหาพวกนี้ก็มีเงินออมนะครับเมื่อเราทำสินค้ากลุ่มนี้เป็นความต้องการปัจจุบันและอนาคต อยู่ในช่วงเริ่มต้นบุกเบิก ต้องให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางวันนี้ศักดิ์ศรีประเทศไทยไม่แพ้ใครแล้วถ้าวิเคราะห์ลงลึกแล้วเราเจ๋งสุด เราเป็นมนุษย์เครือข่ายที่เจ๋งที่สุด นะ เพราะฉะนั้นพอเขาตกลงว่าให้ไทยเป็นศูนย์กลางผมเลยต้องรับผิดชอบ นะฮะ แล้วก็ เรามีโอกาสขยายไป อยู่ในช่วงบุกเบิกท่านเห็นด้วยแล้วท่านอยากทำท่านจะมีความภูมิภาคภูมิใจไปกับผม มีผู้นำที่ดีทั้งโจเซฟคาวิลผมคบหาแล้วผมว่าเป็นคนใช้ได้ การบริหารจัดการไม่ต้องพูดถึงดีฮะไม่งั้นเขาอยู่ไม่ได้หรอกแปดสิบกว่าปี อีคอมเมิร์ซ ของเขาดีเราต้องยอมรับ อีคอมเมิร์ซวันนี้เราทำเองไม่ได้นะครับ วันนี้มีเงินสกุลเดียวในโลกนี้ที่ไม่มีหลักประกันคือดอลลาร์ใช่ไหม ประเทศอื่นต้องมีทองคำเป็นหลักประกันหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นพอ อีคอมเมิร์ซก็ต้อง ยู เอส อีคอมเมิร์ซเท่านั้น เพราะฉะนั้นของเขาต้องยอมรับ นะครับสินค้า in trend นะฮะแนวโน้มอยู่ที่ดีมีทั้งสินค้าที่เป็นถาวรและใช้สม่ำเสมอไม่ได้มีแค่ที่ท่านเห็นนะมีอีกเยอะนะฮะเพียงแต่ผมบอกเขาว่าให้เริ่มต้นด้วยสินค้าไฮเทคก่อน ผมขี้เกียจมาเริ่มด้วยด้วยวิตามินอาหารเสริมแล้วผมต้องอธิบายว่าของผมกินดีเขายังไงกว่าจะรู้เรื่องอีกสามเดือนผลถึงจะออก แต่นี่เอาเครื่องเปิดปุ๊บเดี๋ยวท่านรู้เลยว่าอากาศดีขึ้นยังไงตอนนี้ผมให้เปิด Fresh Air Surround อยู่ข้างหลังถ้าท่านหันไปเห็นไฟสีฟ้า ผมให้เปิดแล้วนะฮะ ท่านจะเริ่มรู้สึกอากาศจะค่อยดีขึ้นธรรมดาห้องนี้ต้องใช้สี่ตัว ผมลองตัวเดียว นะครับ ที่บ้านผมใช้อยู่ผมไม่ได้เป็นหวัดมาเลยนานมากแล้ว ผมเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ทุกเครื่องก่อนที่ผมใช้ด้วยตัวเองหมดก่อนก่อนที่ผมจะมาบอกคนอื่นว่าดี เป็นโอกาสสร้างเครือข่ายคนในฝีมือ ระดับโลกโดยเริ่มจากเมืองไทย มีโอกาสไหมที่ท่านจะเป็นคนเบอร์หนึ่งของโลกแบบว่าชิงแชมป์โลกได้เพราะเราเริ่มที่เรา แล้วเราขยายไปทั่วโลก ทุกทีคนไทยเราลองบ่อนทุกทีอ่ะต่อไปนี้คนไทยขึ้นได้เพราะเราเริ่มพร้อมๆกัน อนาคตจะนำสินค้านวัตกรรมไปสู่ตลาดโลกอันนี้เป็นเงื่อนไขที่ผมขอเขาแต่วันนี้ผมยอมรับว่าสินค้านี้ผมไม่มีปัญญาผลิตผมถึงนำเข้าได้แต่ถ้าอะไรที่คนไทยมีขอให้คนไทยอยู่บนแพลตฟอร์มนี้ได้ไหมอยู่บน Vollara ได้ไหมคุณโจรับปากผมถึงทำ เรากำลังดีลกับสิ่งที่สำคัญที่สุดเราได้สินค้าที่ไม่เหมือนใคร แล้ววันนี้เป็นอีคอมเมิร์ซเทคโนโลยีมันทันสมัยโลกเชื่อมกันอย่างรวดเร็วเราไม่จำเป็นต้องรออีกแล้ว ดังนั้นเรากำลังช่วยสร้างสินค้าไทยไปสู่ตลาดโลกครับ เราสร้างเครือข่ายให้ใหญ่แล้วเราก็ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติเราได้ด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้คืออันที่สำคัญที่ผมตัดสินใจทำกับบริษัทนี้เรามีเป้าหมายเป็นที่หนึ่งของโลกร่วมกันครับ